เออกัน ฉันอยากให้แกเนี่ยไปทำงานที่คาเฟ่ของฉัน ฉันขาดผู้จัดการร้านอยู่พอดี
เอ๊ะ อย่าทำแบบนี้เลยครับเดี๋ยวคนอื่นจะมองไม่ดีนะครับ
ผู้ชายดีๆอย่างกันเนี่ยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะตกมาถึงเธอได้
อืม
เบื่อไหม ที่ต้องกินแต่ปลาเค็มกับน้ำพริกแบบนี้ทุกวัน ไม่มีปัญญาไปกินแซลมงแซลมอนแบบคนอื่นเขา
กินกับกัน อะไรก็อร่อยหมดแหละ อืม น้ำพริกอร่อยมากเลย
ขอบคุณนะฝน ขอบคุณที่สู้มาด้วยกัน การสัญญา ว่าวันหนึ่งเราจะต้องรวย ชีวิตเราจะต้องดีขึ้นแน่นอน
ฝนเชื่อกัน ฝนถึงอยู่ตรงนี้ไง
เฮ้ย รถชนนี่ ไปดูกันเถอะ เฮ้ย คุณคุณครับคุณคุณครับคุณคุณ คุณคุณครับคุณได้ยินผมไหมครับคุณคุณคุณครับคุณ ฝนโทรเรียกรถพยาบาลมาเร็ว
ได้ได้
เร็วคุณครับคุณคุณครับตั้งสติไว้ก่อนนะครับคุณคุณครับ คุณ โอเคฝน ฝนกลับบ้านก่อนได้เลยนะเดี๋ยวทางนี้กันดูแลเอง จ้ะ
คุณ คุณใช่ไหมที่ช่วยผมไว้อะ ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะครับ
นี่ ต่อไปถ้าคุณมีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย คุณบอกผมได้เลยนะ ผมยินดีตอบแทนคุณเต็มที่เลย
เรื่องนั้นไว้ค่อยคุยกันวันหลังก็ได้ครับตอนนี้คุณพักผ่อนก่อนเถอะครับ
พ่อ พ่อเป็นไงบ้างอะคะ ใจหายใจคว่ำหมดเลย
พ่อไม่เป็นไรแล้วลูก ต้องขอบคุณ คุณพลเมืองดีคนเนี้ยที่เขาช่วยพ่อไว้
ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าอยากให้ฉันช่วยอะไรเนี่ย บอกฉันได้เลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับคุณกรณ์ สวัสดีครับคุณหมิว ตรงนี้ทำเลดีมากเลยนะครับ มีทั้งโรงงานแล้วก็ออฟฟิศเยอะเลย
ขอบคุณคุณกรณ์มากนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านให้พวกเรา
ไม่เป็นไรหรอก ถือซะว่าจะได้ไม่เป็นบุญคุณต่อกัน เออกัน ฉันมีข้อเสนอให้แกนะ ฉันอยากให้แกเนี่ยไปทำงานที่คาเฟ่ของฉัน ฉันขาดผู้จัดการร้านอยู่พอดี
อ่าคือว่า ผม จะขอทำงานอยู่ที่นี่กับเมียผมดีกว่าครับคุณกรณ์
เอาน่ะพี่ ที่นั่นน่ะได้เงินดี อนาคตดีกว่าด้วย ร้านนี้ก็ให้ฝนทำไปสิ
ไปเถอะกัน
เอ่อ
โอกาสดีๆ
ก็ได้ครับ ถ้างั้น เราไว้มาคุยเรื่องนี้กันอีกทีนะครับ
พ่อคะ พ่อบอกว่าจะดูที่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ เออนี่กัน แกรู้จักทำเลแถวนี้ดีไม่ใช่เหรอ พาลูกสาวฉันไปดูหน่อยสิ พอดีฉันอยากจะสร้างบ้านพักตากอากาศแถวนี้ไว้สักหลัง
ได้ครับ ทางโน้นครับ ไปครับ
ไอ้กันเนี่ยมันเป็นคนดีจริงๆนะ คนดีๆอย่างกันเนี่ย น่าจะรับผู้หญิงที่คู่ควร ว่าแต่เธอ ไปเจอกันที่ไหนอะ ผู้ชายดีๆอย่างกันเนี่ยนะไม่น่าเชื่อว่าจะตกมาถึงเธอได้
พอดี ไปเจอกันตอนทำงานโรงงานนะคะ
อ๋อเป็นสาวโรงงานหรอกเหรอ ความรู้คงน้อยสินะ ฉันเปิดร้านตามสั่งให้ ก็ถือว่าเหมาะสมแล้ว
เอ๊ะ คุณหมิวครับ อย่าทำแบบนี้เลยครับเดี๋ยวคนอื่นจะมองไม่ดีนะครับ
ทำไมล่ะคะ ใครๆก็รู้ว่าเราสองคนเนี่ยสนิทกัน วันนี้ไปดูหนังกันไหม
อ่า
<coughs> ว่าไงลูกเขย
คุณกรณ์ครับ คุณกรณ์พูดแบบนี้ เดี๋ยวลูกสาวคุณกรณ์จะถูกคนอื่นมองไม่ดีเอานะครับ
<laughs> ก็นั่นนะสินะ ถ้าอย่างนั้นนะ แกก็ตกแต่งซ้ายเรียบร้อยแล้วเข้ามาอยู่ในบ้านฉันดีกว่าไหม
แต่ว่า
นี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องเมียแกเลยนะ ฉันให้ร้านเขาไปสร้างอาชีพแบบนั้นเนี่ยคงตั้งตัวได้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ คนดีๆอย่างพี่กันเนี่ย ไปช่วยคุณพ่อทำธุรกิจดีกว่า
ใช่ ถ้าได้คนเก่งๆแบบแกมาเนี่ย ร้านคงเจริญแน่กัน ฉันอยากให้แกเนี่ยมาเป็นคนในครอบครัวนะ
ถ้าพี่กันตกลงเนี่ย สุขสบายไปทั้งชาติเลยนะคะ งานการก็ไม่ต้องทำด้วย
แกอย่าลืมนะกัน ว่าชีวิตของแกที่ดีขึ้นมาได้ทุกวันเนี้ยเพราะใคร ฉันก็อยากให้ลูกสาวที่ฉันรักเนี่ย ได้อยู่กับคนดีๆแบบแกนะ
เป็นไงบ้างกัน เหนื่อยไหม
ก็ นิดหน่อย
ฝน เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้แล้วนะ แล้วก็ซื้อของเติมในห้องน้ำให้แล้ว
ฝน ผมว่าเรา
เราเลิกกันเถอะ ฝนจะไปจากที่นี่เอง ฝากคืนร้านข้าวแกงเขาด้วยนะ ฝนไม่อยากมีอะไรติดค้างกันอะ
ฝน ทำไมคุณถึง
ฝนรู้ตัวมาตั้งนานแล้วแหละ รักกันเองก็ไม่เหมือนเดิม ฝนไม่อยากจะฉุดรั้งกันไว้ กันจะได้ไปมีอนาคตที่ดี กันไปอยู่กับเขาเถอะ กันจะได้ไม่ลำบาก ขอบคุณมากนะ ที่ครั้งหนึ่ง เคยลำบากมาด้วยกัน โชคดีนะ
ขอโทษนะฝน
ภาพจำยังหมุนเวียน กลิ่นและเสียงของเธอยังชัดเจนเหมือนเดิม เดินไปไหนฉันก็ยังเห็นภาพเธอและรอยยิ้ม ติดอยู่ในหัวใจไม่มีวันจางหาย ค่ำคืนที่สองเรา นอนกอดกันฉันซบอกเธอฟังเสียงใจเต้น ช่างเป็นคืนที่แสนสุขใจไม่เคยคิดว่าตอนนี้ฉันต้องนอนเสียใจในคืนที่เงียบเหงา ไม่มีแล้วสองมือที่เธอโอบกอดฉัน ไม่มีแล้วเสียงที่เธอบอกรักฉันเสมอ ไม่มีแล้วเธอที่ตื่นมาเจอ มีเพียงน้ำตาของฉันที่ล้นเอ่อร้องไห้คนเดียวอยู่บนเตียง ไม่มีแล้วคนที่คอยเถียงโต้ตอบฉัน ไม่มีแล้วถ้อยคำที่เธอสัญญาเอาไว้ ว่าจะรักกันจนตลอดไป ทำไมถึงต้องผิดคำสัญญากัน ทำไมเธอมาทิ้งฉันไป ให้ใจสลายอยู่ลำพัง ว่าจะรักกันจนตลอดไป ทำไมถึงต้องผิดคำสัญญากัน ทำไมเธอมาทิ้งฉันไป ให้ใจสลายอยู่ลำพัง
ฝนรู้ตัวมาตั้งนานแล้วแหละ รักกันเองก็ไม่เหมือนเดิม ฝนก็อยากจะฉุดรั้งกันไว้ กันจะได้ไปมีอนาคตที่ดี กันไปอยู่กับเขาเถอะ กันจะได้ไม่ลำบาก ขอบคุณมากนะ ที่ครั้งหนึ่ง เคยลำบากมาด้วยกัน
ครับ เรียบร้อยใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานเสมอครับ ครับ
กันคะ วันนี้ไปช้อปปิ้งกันไหมหมิวอยากใช้เงินอะ
พอดีงานผมยุ่งๆอะ
ยุ่งอะไรอะคะ ก็เห็นมานั่งเหม่อตรงนี้ตลอด หรือว่าคุณยังคิดถึงมันอยู่ หรือว่าเงินไม่พอใช้คะ ต้องการอะไรเพิ่มไหม งั้นวันนี้ไปกินแซลมอนกันดีกว่าดีไหม
เบื่อไหม ที่ต้องกินแต่ปลาเค็มกับน้ำพริกแบบนี้ทุกวัน ไม่มีปัญญาไปกินแซลมงแซลมอนแบบคนอื่นเขา
กินกับกัน อะไรก็อร่อยหมดแหละ
งั้นเดี๋ยวหมิวไปรอข้างล่างนะ
เดี๋ยวมิว ผมขอคืนทุกๆอย่าง ที่พวกคุณให้ผมมานะ ผมคืนให้ทั้งหมดเลย
นี่มันอะไรอะกัน
อะไรของแกเนี่ยนี่แกไม่ชอบหรือไงฮะ ฉันให้แกได้ทุกอย่างเลยนะเว้ย
ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับโอกาสทุกๆอย่างที่พวกคุณเคยให้ผม มันยิ่งใหญ่มากครับ กับการที่คนธรรมดาอย่างผม ได้มาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายที่นี่ แต่ว่าตอนนี้ ผมรู้ตัวแล้วว่า ผมไม่คู่ควรกับที่นี่ ผมรู้สึกว่าผมไม่ควรจะอยู่ที่นี่ต่อไป ขอตัวลานะครับ
กัน กัน
เดี๋ยว ไม่ต้องตามมันไปหรอก ไอ้ผู้ชายใฝ่ต่ำไร้ค่าแบบนั้น โง่เอ้ย
หนูจะไปพ่อ กัน กัน
ฝน กันขอโทษ ตอนนี้กันรู้ตัว แล้วก็รู้ใจตัวเอง ว่าที่ผ่านมากันคิดถึงฝนมาโดยตลอด
แล้วทำไมตอนนั้นกันถึงเลือกเขา เลือกที่จะทิ้งฝนไปอ่ะ
ตอนนั้นกันแค่ติดอยู่กับคำว่าบุญคุณ แต่ตอนนี้กันรู้แล้ว แล้วกันก็คืนทุกอย่างให้พวกเขาหมดแล้วด้วย ฝน เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ เราไม่ต้องมีอะไรมากมายก็ได้นี่ ขอแค่มาสู้ด้วยกันใหม่ ขอแค่มีฝนอยู่เคียงข้างกันก็พอ
กันคิดว่าฝนรักกันมากใช่ไหม กันจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ปะ จนวันที่กันรู้ว่า กันไม่คู่ควรกับเขา กันก็เลยกลับมาหาฝน มันได้ด้วยเหรอกัน
มันไม่ใช่แบบนั้นฝน ก็อย่างที่กันบอกฝนไปไง ว่าตอนนั้นที่กันต้องอยู่ เพราะเขามีบุญคุณ
มันไม่ใช่เรื่องบุญคุณหรอกกัน แต่มันคือความเห็นแก่ตัวของคุณ ฝนลืมคุณได้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่วันที่คุณไม่เหมือนเดิม ใจฝนก็ไม่เหมือนเดิม คุณกลับไปเถอะ ฉันเชื่อว่า ยังไงเขาก็ให้อภัยคุณ
ไม่ฝน ผมไม่กลับ จะอยู่ตรงนี้แหละ จะอยู่กับฝน
อย่าเสียเวลาเลย คุณช่วยอย่าเห็นแก่ตัวอีกเลย เรื่องระหว่างเรา มันจบแล้ว
กัน เรากลับบ้านกันเถอะนะคะ ถ้าหมิวทำอะไรผิดไปอ่ะหมิวขอโทษนะ แต่เรากลับบ้านกันเถอะนะคะกัน
ผมไม่อยากกลับไปอยู่ที่นั่นแหละครับ
ทำไมล่ะคะ หรือว่า กันอยากแยกบ้านอยู่เหรอ ทำไมอ่ะ อยู่กับหมิวมันไม่สบายเหรอหมิวหาให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะ
อยู่กับหมิวน่ะมันสบายกาย แต่มันไม่สบายใจ
ทำไมล่ะคะ หรือว่า คุณจะกลับไปหามันอีกอะใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ฝนเขาไม่กลับมาแล้วล่ะ แล้วต่อให้ฝนเขาจะไม่กลับมาหาผม ผมก็ไม่คิดจะกลับไปอยู่กับคุณ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แต่ต่อไปนี้ผมขอพึ่งพาตัวเองดีกว่า
ทำไมอ่ะ ฉันทั้งสวย ทั้งรวย ทำไมฉันถึงถูกผู้ชายทิ้งได้เนี่ยอ้าย เออไปเลย ไปไหนก็ไปเลย
บุญคุณคือสิ่งที่ควรตอบแทน แต่ความรักไม่ควรถูกใช้เป็นเงื่อนไข คนที่เลือกทิ้งหัวใจตัวเองเพื่อความสบาย สุดท้ายจะเหลือแค่ความว่างเปล่า อย่าคิดว่าคนที่รักเราจะรออยู่ที่เดิมตลอดไป เพราะทุกคนก็มีหัวใจ กินกับกัน
พูดไม่ได้แต่ใหญ่เกิน
เอางี้ไหม ถ้าอย่างนั้นนายก็ตกแต่งเข้ามาอยู่ในร้าน <coughs> ในร้านในบ้าน
ก็รู้ว่าเราสองคนรู้จักกันสนิทเอาใหม่ หนูเหรอ
อืม ใช่
หนูว่าจะเออเออยุ่งอะไรกันนะคะ มานั่งที่นี้ มานั่งตรงนี้
เข้าที่หมิว